ก่อนไปใส่เบ็ดครับ ใส่จักโบก อ่า ชุ่มคอ ฝนตกรินๆแล้วก็ไปน้อง อ่า ไปหาปักเบ็ดต่อครับ วันนี้ใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้อง หมายฝั่งนู้นแหละฝั่งที่เดิม เนาะ เมื่อเช้าก็ยกย้ายไปแล้วก็ไม่ได้ยกกลับมาครับก็เลยใส่เหยื่อเขียดไว้เลย แล้วก็ขุดไส้เดือน เมื่อกี้ไปขุดไส้เดือนมาก็จะใส่เหยื่อเพิ่มครับพี่น้อง อ่ะไปลุยกันเลยครับพี่น้อง น้องมา ใส่เบ็ดกันครับ บรรยากาศยามเย็นสดชื่นระรื่นจุด อ่ะมาเดินเติมเหยื่อกันครับพี่น้อง ไม้ กระเถิบมาอีกนิดนึงครับ นะเมื่อเช้า ยกย้ายมาฝั่งนี้แล้วก็เสียบใส่ เหยื่อเขียดไว้เป็นบางส่วน แล้วก็เลยวันนี้ตอนเย็นก็ขุดไส้เดือนมาเพิ่มครับแล้วก็ จะมาใส่ ตรงแหล่ง ใหม่ครับ ใกล้ๆไม้เดิมเมื่อวาน วันนี้ฝนไม่ตกครับ ไปดูว่าจะคือหรือไม่ กับเหยื่อไส้เดือน อ่ะลุยกันเลยครับพี่น้อง ชึบอืม มา มันก็อาจจะมีบ้างแล้วครับน้ำประมาณนี้อาจจะมีปลาดุกอยู่บ้าง แต่จะติดเหยื่อหรือไม่ติดเบ็ดหรือไม่ก็ไม่รู้ ต้องรอชมครับ ดีกว่าอยู่ว่างๆครับเดินสายเล่นๆไป ดูน้ำดิ ถ้าเหยื่อเขียด เหยื่อลูกอ๊อดเนี่ยผมว่า เขียดมันไม่กินครับ ถ้าลูกอ๊อดอ่ะ น่าจะดีกว่าเดี๋ยวผม จัดแจงสรรที่จะใส่ก่อนเดี๋ยวไปเอาเบ็ดมาเสียบ ครับ เดี๋ยวเราต้องไปยกอีกฝั่งหนึ่งมาประมาณเจ็ดอันไปใส่ฝั่งนู้น เอ้าทำไมมันอย่างนี้เหรอ เมื่อเช้าใส่เหยื่อเขียดไว้ อือไม่โดนครับ ชึบ เอ๊ะขอดึงข้าวหน่อย จะได้จำได้ว่าใส่ตรงนี้ <laughs> ลุยกันต่อครับ เบ็ดที่เรายกไว้เมื่อเช้า บางส่วนเราก็ใส่เขียดไว้ แต่ไม่โดนครับเนี่ยมันจะออกประมาณนี้ครับเขียดหาย เราจะเอาตัวเนี้ยไปใส่ฝั่งนู้นเมื่อกี้ ตะวันเริ่มตกดินแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายเอออยู่นาคือเก่าพี่น้อง <laughs> แล้วครับพี่น้องเมฆฝนมาแล้ว ตกอีกบ่นี่วันนี้นี่ ตกอีกก็จบ แห้วอีกตามเคยครับวันนี้ถ้าฝนตก ปลามันไม่ชอบกินเหยื่อครับช่วงฝนตก เนี่ยเริ่มโปรยๆมาแล้ว ใส่เบ็ดทันไหมน้องพี่น้อง ก็เริ่มมืดแล้วครับบรรยากาศเริ่มมืดแล้ว โอ้ย ใส่ยังไม่แล้วเลยเดินกลับมาเหยื่อ เหยื่อไอตัวที่ใส่ก่อนหมดแล้ว <laughs> อ่ะเริ่มคำมืดแล้วครับ นี่ก็เหลือประมาณในสิบหลังครับเดี๋ยวผมใส่เสร็จก็ กลับเลย เราลุ้นกันครับว่าคืนนี้ผมจะมีแต้มไหมครับพี่น้อง เงียบๆมากเลยครับวันนี้ โอ้ยกว่าจะได้ปลาแต่ละตัวนี่โอ้ย เดินจนขาอ่อนครับพี่น้อง อ่ะ <coughs> หวังว่าจะมันหมานครับคืนนี้ครับ เราชมผลงานครับคืนนี้ ว่าจะได้บ่ รอลุ้นกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับพี่น้องครับ